นี่นะคะก็เป็นวันว่างๆของน้องแตงโมนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาถ่ายรูปเล่นกันนะคะ เป็นวันว่างๆช่วงโควิดนี่แหละ ไปถ่ายรูปกัน แรกของเรานะคะก็คือตรงบันไดหน้าบ้านเลย จุดที่3นะคะ นี่ก็คือกำแพงหินเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายกัน นี่นะคะก็คือสวนหลังบ้านของเรานะคะ ก็มีที่ถ่ายเยอะมากเลย ถ่ายกับต้นไม้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาถ่ายกัน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเรานะคะก็จะปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ รูปสวยไหมเอ่ย ชอบรูปไหนนะคะ ก็บอกมาเลยนะในคอมเมนต์ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อะไรก็ว่าไปเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และสปอนเซอร์ก็สามารถเข้าได้นะ ไม่มีสปอนเซอร์เลย ไปแล้ว